สวัสดีค่ะ ตาค่ะ วันนี้ตาน่ะจะออกมาเป็นกำลังใจให้กับหลาย ๆ คนนะคะ ที่ จะ ค้าขายก็ดีหรือว่า ทำงานอะไรก็ตามค่ะ ทุกอย่างที่ทำตาก็อยากจะออกมาบอกทุกคนว่าการที่เราจะทำอะไรให้เราทำด้วยจิตของเราที่เป็นสุขแล้วก็จิตที่เบิกบานนะคะ เวลาเราจะขายของเหมือนแม่ค้าจะไปขายของเหมือนกันค่ะถ้าตอนเช้าเนี่ยรอจะไปขายของจิตเราขุ่นมัวตั้งแต่เช้าแล้วก็บางทีเราออกไปแล้วก่อนออกจากบ้านเนี่ยต้องมีการทะเลาะกับสามีทะเลาะกับลูกหรือทะเลาะกับใครหรือคนในบ้านนะออกไปจิตเราไม่ผ่องใสวันนั้นให้เราสังเกตตัวเองดูนะคะว่าเราอาจจะขายของยากมากเลยทั้งที่ว่าบางคนน่ะของเราลูกค้าบางคนที่เคยมาซื้อของเราเขาก็เดินผ่านพ้นของเราไปเขาไม่มาซื้อไม่มากินของเราค่ะเพราะฉะนั้นคือจิตของเราเนี่ยสำคัญแล้วเวลาจะไปขายของก็เหมือนกันจิตแรกที่เราจะคิดเลยคือต้องให้เราบอกตัวเองว่า วันนี้เราต้องขายดีวันนี้เราขายหมดกี่โมงเหมือนตัวตาเองตายกตัวอย่างตัวตาเวลาตาไปขายของอะค่ะถ้าวันไหนที่ว่าเกิดว่าเหมือนเรามีปัญหาหรือว่าเราอะไรสักหน่อยเนี่ยเราไปกดดันตัวเองว่าวันนี้เราต้องขายหมดเพื่อที่เราจะเอาเงินไปทำเนี่ยถ้าวันไหนเรามีความกดดันปุ๊บนะคะของเราอาจจะขายไม่หมดของจะเหลือแต่ถ้าเกิดเราวันไหนที่เราออกไปปุ๊บก่อนที่จะออกปุ๊บนั่งผสมแป้งหรือผสมขนมอยู่อะทำเสร็จปุ๊บบอกเลยว่าวันนี้ของเราต้องขายหมดขายเกลี้ยงคนจะมีไม่มีไม่เกี่ยวแต่ยังไงลูกค้าต้องมาซื้อของเราของเราต้องหมดภายเนี่ยไม่เกินบ่ายสองบ่ายสามนะคะของตาก็จะหมดอย่างนั้นจริงๆอันเนี้ยคือเรื่องจิตพวกนี้สำคัญจริงๆนะคะกับคนที่ว่าขายของหรือคนที่ทำการค้าต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นตาอยากให้ทุกคนน่ะ ทำจิตตัวเองให้ผ่องใสและจิตตัวเองให้เบิกบานค่ะเวลาขายของเพราะฉะนั้นน่ะเราอย่าไปขุ่นมัวไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นก็ปล่อยไปให้เราคิดดีเราคิดบวกคิด ข้ามไปให้หมดนะคะเพราะฉะนั้นคืออันนี้ประสบการณ์นี้ตาเอามาจากตัวตาเองเลยตาสังเกตอยู่จากหลายๆครั้งตั้งแต่ตาฝึกหรือตาปฏิบัติเกี่ยวกับ การใช้กฎแรงดึงดูดนะคะคือเวลาเราขายของเหมือนเวลาเราเจอปัญหาหรือเจออะไรเงี้ยของจะขายยากค่ะทั้งที่ว่า เราก็ทำรสชาติเหมือนเดิมแล้วก็เหมือนเดิมคนค่ะผ่านไปผ่านมาคนก็เยอะนะแต่เราขายไม่ได้ถ้าเกิดวันไหนที่เราใส่พลังเราเต็มเปี่ยมออกไปวันนี้ของเราต้องหมด เวลาเท่านี้เท่านั้นนะคะมันก็หมดเหมือนที่เราว่าจริงๆเพราะฉะนั้นอะเรื่องจิตนะคะสำคัญตาถึงอยากจะให้ทุกคนน่ะ ใส่ พลังที่บริสุทธิ์หรือจิตที่บริสุทธิ์ให้กับตัวเองทุกครั้งก่อนที่เราจะออกไปขายของหรือไปทำงานนะคะแล้วก็ควรที่ทำจิตเราให้เบิกบานอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเหมือนที่ตาเคยบอกมันไม่ได้คลิปก่อนๆคลิปที่แล้วว่า ความทุกข์เข้ามาความเครียดเข้ามาค่ะเปิดเพลงเต้นค่ะทำยังไงก็ได้สร้างความสุขเขาบอกเราว่าเงินชอบความสุขค่ะจักรวาลชอบความสุขเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างความสุขกับตัวเองเพื่อที่เราจะได้ขายของได้ง่ายดึงดูดเงินได้ง่ายดึงดูดงานได้ง่ายทุกสิ่งอย่างที่เราทำจะเข้ามาหาเราได้แบบง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ตาก็ขอเป็นกำลังใจกับทุกๆคนที่ทำงานหรือทุกคนที่ค้าขายเลยนะคะก็ให้ทุกคนน่ะมีพลังที่เต็มเปี่ยมแล้วก็ มีจิตที่สุขแล้วก็เบิกบานกับการทำงานของคุณทุกๆคนนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนน่ะ จงใช้จิตดึงดูดเงินเข้ามากันให้ได้อย่างง่ายๆสบายๆนะคะสวัสดีค่ะ